จัดไปทีละ3นะครับผมไม่อยากเปิด8เพราะว่ามันเร็วไปนะครับ เกลือมากไป VP ฮักตัวหนึ่ง ฮักตัวหนึ่งก็ยังไม่ออกไปโอ้ไปโคตรเร็ว เราควรที่จะต้องทำบุญแล้วนะครับโคตรเกลือโอ้โหหมดไปครึ่งหมื่นครึ่งหมื่นจริงๆนะแต่ถ้าน้องแจ้งกดไลค์เนี่ยช่วยพี่ได้รอบเนี้ย เริ่มท้อแล้วไป จะเป็นบ้าแล้วทุกคนเราจะไม่อยู่แค่นี้ทุกคนไป พี่ดูช่องผมสิผมซุ่มไปโอ้โหท้อแล้วอ่ะทุกคนเอาไป ร้องไห้แล้ว แม่งเอ้ยเศร้าชิบหาย